เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า สวัสดีครับ อินกับการเที่ยววันนี้นะครับ อยู่ที่ ปากทาง บ้านสวนวินเทจนะครับ สำหรับบ้านสวนวินเทจนะครับ ผมก็จะมาตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มานะครับ เนื่องจากอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เมื่อสองเดือนก่อนหน้านั้น ผมก็ว่าจะมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่พักไม่มีที่ว่างนะครับ ติดจอง แล้วก็วันนี้มีโอกาสได้มาสักทีนะครับ ก็จองที่พักอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ และในตอนนี้นะครับก็มาถึง ยังบ้านสวนวินเทจเป็นที่เรียบร้อย คืนนี้เราจะพักกันที่นี่นะครับ ใครที่จะมานะครับก็ต้อง จองที่ไว้ก่อนนะครับ เพราะไม่งั้น คุณอาจจะไม่ได้มาที่นี่นะครับ เพราะว่า ลูกค้าเขาจองกันเยอะมากเลยนะครับ สวัสดีบ้านสวนวินเทจนะครับ ในวันที่ฝนตก เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบ้านสวนวินเทจต้อนรับด้วยฝน ที่ตกในช่วงของต้นฤดูหนาวแบบนี้นะครับ ในที่สุดนะครับ ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ ผมก็ ภาวนานะครับ ว่าคืนนี้อย่าให้มีฝนเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามีฝนผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็หวังว่าคืนนี้ฝนจะไม่ตกอีกแล้วนะครับ บ้านสวนวินเทจแห่งนี้นะครับ ก็จะมีอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้าให้นะครับ ใครที่ต้องการก็สามารถที่จะบอกเจ้าของสวนได้นะครับ เดี๋ยวเขาจะคิดราคาเพิ่มให้นะครับ ส่วนราคาเท่าไหร่ก็ต้องพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าจะทำกินเองก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกที่นี่มีเครื่องครัวแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้ครบหมดจด ที่เดียวนะครับ ในส่วนของผมนะครับก็คงจะทำอะไรกินกันเองนะครับ
อะไรใครจะรู้อ่ะ เยี่ยมมากยี่ห้ออะไรครับ แล้วต้องเช็ดดีเป็นสุยา อ่าไม่ได้
บรรยากาศในตอนกลางคืนก็เงียบสงัดดีนะครับเหมาะกับการมาพักผ่อนเป็นอย่างมากนะครับ ไม่มีใครมารบกวนนะครับเพราะว่าที่นี่เขาจะรับลูกค้าแค่ วันละกรุ๊ปนะครับ ความเป็นส่วนตัวดีเยี่ยมนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อตอนเย็นๆนะครับที่นี่ ฝนตกนิดนึงนะครับ ก็ ทำให้ท้องฟ้าในวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมืดนะครับแต่ว่า คืนนี้ผมคิดว่าฝนไม่น่าจะตกกันนะครับในค่ำคืนนี้ก็คงแค่นี้นะครับไว้เจอกันในเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีตอนเช้าที่บ้านสวนวินเทจนะครับ ในเช้านี้ หมอกเหมย ก็เต็มไปหมดเลยนะครับ เมื่อคืนฝนก็ไม่ได้ตก ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ ไม่งั้นก็คงเปียกกันหมดเลยนะครับ เมื่อคืนนะครับผมกางเต็นท์นอนนะครับส่วนใครที่อยากจะนอนในบ้าน ก็มีให้เหมือนกันนะครับ ในช่วงเช้าของวันนี้นะครับคงไม่มีอะไรมากผมก็คงไล่ถ่ายรูป กับ พื้นที่ของบ้านสวนวินเทจ แล้วก็เก็บบรรยากาศไปนะครับ ในส่วนของบ้านสวนวินเทจบรรยากาศ ดีมากเลยนะครับเงียบสงบดี เหมาะกับการมาพักผ่อนนะครับ สำหรับผมนะครับก็คงมีอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่อยากจะให้ทุกคนได้มาลองพักกันที่นี่ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ รับรองว่า ถูกใจแน่นอนครับ เช้านี้นะครับก็ไล่เก็บบรรยากาศของบ้านสวนวินเทจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เช้านี้ผมก็ไม่ได้สั่งกับข้าวเช้าไว้นะครับ ส่วนคนที่สั่งข้าวเช้าไว้เดี๋ยวเขาก็จะมาส่งให้นะครับ ก็สำหรับบ้านสวนวินเทจนะครับในส่วนของผมครับก็ได้มาอย่างที่ใจอยากจะมานะครับหลังจากที่พลั่นมาแล้ว สองถึงสาม ครั้งนะครับ รอบนี้ก็ได้มา สมใจอยากนะครับก็ คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับ ต่อจากนี้นะครับก็คงเก็บของกลับบ้านนะครับ ก็สำหรับอินกับการเที่ยวในไดอารี่นี้นะครับ ก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในไดอารี่หน้านะครับ ว่าเราจะไปกันที่ไหนอะไรยังไงนะครับ การมารอบนี้ของผมนะครับ ผมไม่ได้เจอหมอก สาเหตุ ที่ผมคิดไว้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าฝนมันตกนะครับเช้านี้เจ้าของสวนบอกว่าปกติก็จะเห็นหมอกลอยมาที่นี่เป็นหมอกที่สวยๆนะครับ ภาพโดยรวมแล้วผมประทับใจเป็นอย่างมากนะครับ ก็คงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะมาเยือนอีกอย่างแน่นอนครับ